มีเวลาน้อยมากเลย แล้วจะออกกำลังกายยังไงให้ได้ผลดีที่สุดนะครับคือผมอยากจะบอกว่าหลาย ๆ คนที่ทักเข้ามาเริ่มเจอปัญหาแบบนี้ในแง่ที่ว่าอะไลฟ์สไตล์ชีวิตเราอาจจะไม่ค่อยอำนวยอะเรามีเวลาออกกำลังกายค่อนข้างน้อยมากเลย แต่เราก็อยากจะมีความ fit firm มีความเป๊ะมีความปังนะ คือถ้าจะให้ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าอยากจะได้แบบนั้นจริง ๆ ต่อให้ไม่มีเวลาขนาดไหนก็ขอให้จัดให้ได้วันละขั้นต่ำนะครับ คือ 30 นาที นี่คือขั้นต่ำแล้วนะครับ และ 30 นาทีเนี้ยเราจะทำยังไงล่ะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแนะนำเลยครับก็คือการออกกำลังกายแบบ HIIT เพราะการออกกำลังกายแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเข้ามาด้วย เราก็จะได้รับความ fit and firm แล้วควบคู่กับการที่เราก็สามารถ burn ไขมันไปด้วยนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แบบนี้ แต่ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างหนักและค่อนข้างโหด ถ้าเกิดว่า เรายังไม่เคยทำเลยก็อย่าเพิ่งทำที่มันหนักจนเกินเกณฑ์โอเคไหมครับก็ค่อยๆ เพิ่มระดับเพิ่มความท้าทายขึ้นไป และมันก็จะสามารถทำได้ในที่สุดนะครับ ส่วนประสิทธิภาพที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงเวลานี้มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำได้ในเวลาแค่นี้แหละจำกัดแค่นี้แหละมันโอเคแล้วนะครับ อย่าลืมนะ HIIT ลองไป search หาได้นะครับ มีคนเอามาทำให้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยครับในโซเชียลนะครับไม่ว่าจะ search หาใน YouTube หรือว่าจะในแหล่งไหนก็ได้นะครับ HIIT โอเคไหมครับ ขอให้ทุกคนลองฟังคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเราก็จะได้ความฟิตความ firm มาแล้วล่ะครับ แล้วเราก็จะได้หุ่นที่ดีขึ้นตามที่เราปรารถนาเลย ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ลองเอาไปปรับดูครับผม